สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมสูตรดินที่ปลูกแล้วบอนสีกัดสีสวยมากค่ะ นี่คือบอนสีนกกระทาสีชมพูเขากัดสีสวยมากเลยค่ะ และนี่อีกต้นหนึ่งคือบอนสีไก่ตัวงามต้นนี้เขาก็สวยค่ะ กัดสีสวยเป็นอย่างมากเลยค่ะ นอกจากเขาจะกัดสีสวยแล้ว เขายังโตเร็วด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมสูตรดินที่ทำให้บอนสีของเรากัดสีสวยค่ะ เราก็จะมีกากมะพร้าวสับ ดินขี้เถ้า ดินขี้เถ้านั้นจะมีปุ๋ยเป็นอย่างมากเลยค่ะ มีแคลเซียมสูงค่ะ เราจะมีปุ๋ยคอกและใบมะขามและปุ๋ยหมักค่ะ ใบมะขามนั้นเราจะใส่เยอะหน่อยค่ะ เพราะใบมะขามนั้นช่วยในการกัดสีให้กับต้นบอนสีเราเลยค่ะ เราจะผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เดี๋ยวเราจะรดน้ำเพื่อให้ง่ายต่อการผสมดินค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่โปร่งร่วนซุยและมีธาตุอาหารเยอะค่ะ เราจะเอาดินเติมลงไปในกระถางเลยค่ะ เราจะเติมให้ค่อนๆกระถางค่ะ วันนี้เราจะปลูกสองต้นค่ะ คือบอนสีไก่ตัวงามและบอนสีนกกระทาสีชมพูค่ะ สองต้นนี้เป็นบอนสีที่เราผ่าหัวเลยค่ะ ตอนผ่าหัวเราจะใช้ดินสูตรนี้เลยค่ะ สูตรนี้เป็นดินที่โป่งร่วนซุยและมีธาตุอาหารเยอะ เราจะสังเกตที่ดินค่ะ เมื่อเราจับดินดินของเขายังนิ่มและร่วนซุยเป็นอย่างมากค่ะ เมื่อดินร่วนซุยรากเขาจะเดินได้ดีมากเลยค่ะ รากเขาจะยาวและขาวค่ะ รากยาวและขาวเป็นรากที่สมบูรณ์ค่ะ เราจะปลูกลงไปเลยค่ะ เราจะเติมดินลงไปให้เต็มกระถางเลยค่ะ ดินสูตรนี้เป็นดินที่ร่วนซุยมาก เมื่อรดน้ำไปบ่อยๆ ดินเขาจะยุบ เมื่อดินยุบเราก็จะเติมเขาลงไปอีกค่ะ เหมือนการเติมธาตุอาหารให้เขา ต้นของเขาก็จะงามอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ ส่วนต้นนี้คือบอนสีนกกระทาสีชมพูค่ะ เราใช้ดินสูตรเดียวกันค่ะ เขากัดสีสวยและต้นงามเป็นอย่างมากค่ะ และเริ่มกำลังมีหน่อออกมาแล้วด้วยค่ะ เราก็ปลูกเสร็จแล้วค่ะ เมื่อปลูกเสร็จแล้วเราจะรดน้ำ เวลาที่เรารดน้ำเราจะใส่ฮอร์โมนไปด้วย วันนี้เราใส่น้ำยาเร่งรากค่ะ มีส่วนผสมของนมเปรี้ยวกะปิ เอ็มร้อย ผงชูรส ถ้าใครไม่มีเราจะใช้เป็น น้ำเซาข้าวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้ได้หมดเลยค่ะ ทุกอย่างจะมีประโยชน์ต่อบอนสีของเราทุกอย่างเลยค่ะ เราจะรดให้ชุ่มเลยค่ะ เราไม่ต้องกลัวเขาเปียกค่ะ เพราะว่าบอนสีเขาชอบน้ำมากเลยค่ะ และเราจะไว้ในที่มีแดดส่องถึงพอประมาณค่ะ เราจะไม่ไว้ที่ร่มเกินไปค่ะ ถ้าร่มเกินไป สีของเขาจะไม่สวยค่ะ นี่คือเคล็ดลับสูตรดินที่เรานำมาฝากกันค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ